ไปดูเนื้อหาเด่นประเด็นร้อนกับช่วงแรกของเรา ใกล้ปืนเที่ยง
ตอนที่ผ่านมา คุณคงรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมผักอินทรีย์ถึงมีราคาแพง สำหรับตอนนี้คุณจะได้รู้สาเหตุอีกข้อหนึ่งว่าทำไม ผัก ผลไม้ หรือสินค้าเกษตรทั่วไปถึงมีราคาถูก เราจะลองถอยมามองภาพกว้างดูว่าทุกอย่างมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ไง
เกษตรกรมีหน้าที่อย่างเดียวตอนนี้ผลิตผลิตตามคำสั่ง ถูกไหมครับ ปัจจัยการผลิตต้องซื้อหมด ราคาแพงขึ้นหมด เพราะทฤษฎีฝรั่งสอนไว้อย่างนั้น demand supply ถ้าคุณพร้อมกันผลิตสินค้าเหมือนกันปัจจัยการผลิตก็ขึ้น เกษตรกรไม่มีทางปฏิเสธ ราคาสินค้าขึ้น แต่เวลาผลผลิตออก ก็ราคาตกเพราะว่า supply มันเยอะ
มันเป็นเรื่องของ demand supply มากกว่าความเป็นจริง มันก็เลยทำให้ราคาผักผลไม้บ้านเรามันถูกกว่าความเป็นจริงเยอะ สมมติอะผักกาดหอมช่วงที่ใกล้ๆจะฝนเนี่ย มันก็จะมันก็จะราคาดีระดับหนึ่ง แต่พอช่วงฝนราคาจะมันดีมากเลย เพราะผักกาดหอมเนี่ยมันจะมีน้อย มันเน่าเร็วไง อย่างเงี้ยเขาก็จะรีบปลูกกัน ใครปลูกได้เยอะคนนั้นก็จะได้ตังค์ช่วงนั้นไป แล้วอยู่ๆเกิดอีกวันหนึ่งราคาผักมันตกลงมา เพราะว่าวันนี้ผักมีคนเอาผักกาดหอมเข้ามาขายเยอะ ราคาลงเลยทันทีเลยนะ คือเกษตรกรเก็งกำไรเนาะ เก็งเก็งไว้ว่า เอ้ยช่วงนี้ฉันได้เงินแน่ๆ ถ้าเกิดฉันปลูกได้เยอะ แต่ปีนี้อ้าวป๊าทุกคนเก็งหมด แล้วเกิดทำได้หมดขึ้นมา หรือทำได้เป็นส่วนมากขึ้นมา คุณเซ็งเลย อ่ะ อย่างเงี้ยมันอันนี้มันคือเป็นกลไกทางการตลาดที่มัน มันไม่สามารถจะระบุได้ว่าเกิดขึ้นจากอะไร มันคือการค้าที่ไม่ค่อยเป็นธรรมกับเกษตรกรเท่าไหร่
The visible hand ผมเรียกมือปีศาจมันทำไมถ้ามันเป็นมือที่ดีมันน่าจะจัดสรรให้ดี แต่ทุกครั้งที่มันจัดสรรเนี่ยเกษตรกรจนลงนะนี่คือฝรั่งสอน เพราะตำราฝรั่งมันสอนอ่ะถ้าคุณจะทำนาก็ทำนาอย่างเดียว ต้องทำแปลงใหญ่ ต้องมีแทรกเตอร์ ต้องมีเครื่องมือเทคโนโลยีทันสมัย แต่ทั้งหมดต้องนำเข้าจากต่างประเทศหมด ก็พึ่งพาไง พึ่งพาอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์ละ ชาวบ้านตั้งแต่มีที่ดินจนกระทั่งไม่มีที่ดินเหลือ นี่คือปัญหาว่ายิ่งทำยิ่งจน ยิ่งทำยิ่งจน เพราะอะไร เพราะมันมันอยู่ในกระบวนการของเขาไง
ปัญหาต่อมาก็คือกติกาเองเนี่ยต้องถามว่าใครเป็นคนสร้าง กติกาของเศรษฐกิจโลก กติกาของการค้าขาย คุณทราบหรือไม่ว่ากล้วยที่ญี่ปุ่นลูกหนึ่งห้าสิบบาท คุณทราบหรือไม่ว่าทุเรียนลูกหนึ่งที่สิงคโปร์เนี่ยซึ่งใกล้กับบ้านเรามากเนี่ยลูกหนึ่งเท่าไหร่ แล้วคุณทราบหรือไม่ว่า แม้กระทั่งในบ้านเราเองลูกที่ดีลูกที่ใหญ่สวยและสมบูรณ์ที่สุดเนี่ย จะออกจะถูกส่งออกเสมอเราไม่เคยอยู่ในประเทศแล้วแล้วทุกคนก็คงจะทราบดีว่าเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาเนี่ย ปลูกข้าวและทุกคนทุกวันและทุกมื้อในหกสิบล้านคนกินข้าว แต่เกษตรกรเป็นหนี้ตลอดเวลา ทั้งทั้งที่ข้าวไม่เคยขาดแคลนมันเป็นเรื่องตลก
แนวคิดที่เราจะทำให้เกษตรกรรมยั่งยืนทำให้ชาวบ้าน มันมีความมั่นคงหมดเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยที่จะเอาแนวเกษตรทางเลือกเข้าไปเนี่ยโดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์เข้าไปเนี่ยก็ถูกต่อต้าน โดยกระบวนการผลประโยชน์ข้ามชาติเนี่ย
คราวนี้ปัญหาที่น่าเจ็บปวดยิ่งกว่านั้นก็คือคนเขียนกติกาที่จะเอาเปรียบเองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ต่างชาติหรืออะไร แต่กลับเป็นในทั้งโรงสีส่วนใหญ่นะฮะผมใช้คำว่าโรงสีส่วนใหญ่ พ่อค้าคนกลาง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเองที่ไม่มีความจริงใจในการจะแก้ปัญหา พอไปรับเงินของไอ้โรงสีอีกทีหนึ่ง เป็นเรื่องของอิทธิพลทั้งหมด
จริงๆแล้วระบบนโยบายเนี่ยมันก็มีอิทธิพลจาก การเรื่องปัจจัยทางเศรษฐกิจเรื่องของเอ่อ บริษัทหรือว่า ภาคธุรกิจที่ค้าปุ๋ยค้ายาซึ่งยังมีมีระบบการล็อบบี้มีอิทธิพลต่อ
เออมันมีมันมีเอี่ยว
นโยบายตรงนั้นด้วย
ครับ
เอาละครับ ถึงแม้จะดูสิ้นหวังสำหรับเกษตรกรในด้านเศรษฐศาสตร์ แต่เราก็อาจจะมีหวังในด้านรัฐศาสตร์ก็ได้ อย่าลืมนะครับ ว่าเมืองไทยของเราเนี่ย ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
มันจริงๆโดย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 ธรรมชาติ ของคนไทยในการทำการเกษตรนั้นเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องวางแผนเลย เพราะเขาอุดมสมบูรณ์เขาเพียงแต่เก็บมันมาแล้วก็ไม่ให้มันตายหมดต้นคือปล่อยให้มันโตใหม่ได้ อันนี้คือจริงๆเบสิกคำว่าการทำเศรษฐกิจแบบพอเพียงหรือ การอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างมีสมดุลด้วยกันซึ่งกันและกันเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติตั้งแต่ต้นแล้วประเทศไทยเนี่ยดันไปใช้วัฒนธรรมการทำการเกษตรแบบตะวันตก ซึ่ง เป็นวัฒนธรรมการทำการเกษตรการเพาะปลูกแบบเชิงเดี่ยว ขณะที่ธรรมชาติของประเทศไทยจริงๆในใน ในแต่เริ่มเดิมทีที่สอดคล้องกับธรรมชาติมากกว่าเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมการ เพาะปลูกแบบ ผลัดเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนแบบสวนผสม
เรามีพื้นที่ต้นแบบมีเกษตรกรตัวอย่าง แต่รัฐเองไม่ได้เอาตรงนี้ขึ้นมาเป็นเป็นการขยายผล ซึ่งถ้าเกิดรัฐรัฐทำตรงนี้ได้เนี่ย มันไปไกลแล้วล่ะ เพราะบ้านเรามันเอื้อสภาพแวดล้อมเรามันยังมีทรัพยากรที่มันยังเอื้อและง่ายต่อการฟื้นฟู เพราะเราเป็นสังคมเกษตรอยู่พื้นตัวพื้นฐานอยู่แล้วมันตรงนี้ที่มองว่า เหตุที่รัฐเองไม่มีความจริงใจและรัฐเองเนี่ยไม่มีความชัดเจน ว่านโยบายคุณจะมุ่งพัฒนาเกษตรอินทรีย์ไปที่ทางใดตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้เกษตรกรเองสับสน
อันนี้เวลาเราเอาเรื่องเกษตรอินทรีย์เข้ามาเนี่ย วิธีคิดของข้าราชการแยกส่วนใช่ไหม กรมให้ดินจะดูเรื่องดิน กรมวิชาการจะดูเรื่องพืชมาตรฐาน กรมส่งเสริมต้องไปส่งเสริมเกษตรอินทรีย์กรมประมงก็ไปดูเรื่องประมงอินทรีย์กรมปศุสัตว์ก็เป็นปศุสัตว์อินทรีย์ อันนี้คือวิธีคิดที่แยกส่วนของภาครัฐถามวิธีคิดแยกส่วนอย่างเงี้ยมันไปทำงานส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ได้ไหม ยี่สิบปีแล้วที่เราทำไม่ได้ เพราะเกษตรอินทรีย์นี่คือเรื่องขององค์รวม เรื่องของวิถีชีวิตชาวบ้าน
วิธีคิดของการเปลี่ยน ยุทธศาสตร์ของการพัฒนาประเทศไม่ใช่เกิดขึ้นระยะสั้น ใช่ไหมครับคุณต้องเปลี่ยนตั้งแต่เรื่องการพัฒนาคนการลงทุนในภาคการศึกษา
อีกประเด็นหนึ่งที่มองว่าชาวบ้านยังขาดการศึกษา ซึ่งภาครัฐไม่เน้นให้กับชาวบ้านมีความรู้ความเข้าใจมากพอ เพราะในต่างประเทศในฝรั่งถือโน้ตบุ๊กเกษตรกรเขาถือโน้ตบุ๊ก มีรถปิกอัพใช่ไหมเพราะตรงนี้เนี่ยประเด็นสำคัญคือเกษตรกรขาดการศึกษาเรื่องของการจัดการ ถ้าเกษตรกรมีความรู้อย่างเกษตรกรญี่ปุ่นเนี่ยรับรองว่าประเทศไทยเราเนี่ยก้าวหน้าเยอะมาก แต่เราเองรัฐเองไม่จริงใจตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่ารัฐไม่จริงใจตรงนี้ทำให้เกษตรกรขาดการศึกษา กลุ่มไหนได้รับการศึกษากลุ่มนั้นจะเข้มแข็ง
เพราะฉะนั้นวิธีวิธีการแบบรัฐบาลในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาที่เราใช้นโยบายที่เรียกว่าประชานิยมจึงได้รับการสนับสนุนค่อนข้างมากก็เพราะว่ามันเป็นนโยบายที่ ที่ตอบโจทย์ระยะสั้นแต่ไม่ตอบโจทย์ระยะยาวซึ่งแต่โจทย์ระยะสั้นอันนี้มันขัดแย้งกับโจทย์ระยะยาว
เพราะว่ามันมันเป็นมันเป็นเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มของตัวมากกว่า อะไรที่คนที่อยู่ กลุ่มกำหนดนโยบายแล้ว ได้รับประโยชน์เนี่ยเขาก็เขาก็จะทำไปทางนั้นใช่ไหม
พยายามรักษาอำนาจตรงนั้นเอาไว้ ก็เลยทำให้การขยายตัวเนี่ยมันเป็นไปได้ช้า
ในขณะนี้เนี่ยคนทำเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดผมยืนยันว่า รัฐไม่ได้มีส่วนส่งเสริม เป็นเรื่องที่ เอ็น จี โอ เป็นเรื่องที่ชาวบ้านรวมตัวกันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านทำกันเอง มีการส่งเสริมจากภาคเอกชนธุรกิจเอกชนอะไรต่างๆเนี่ย
ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย การพัฒนาการเกษตรของเราเนี่ยไม่ได้กระตุ้นให้คนรักอาชีพการเกษตรนะครับหนึ่งเลยอย่างเช่นเรื่องราคาที่ว่านี้เรื่องทางเศรษฐกิจนะครับ มีเกษตรกรน้อยมากในประเทศนะครับในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาที่ทำทำอาชีพเกษตรแล้วร่ำรวย นะครับมีแต่ทำแล้วยิ่งจนเป็นหนี้มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองก็คือว่าอาชีพทางการเกษตรเนี่ยมีสถานะที่ต่ำมากนะครับมีแต่คนดูถูกอาชีพการเกษตรถ้าคุณสังเกตดูเนี่ย ในภาคการเกษตรเราอายุเฉลี่ยของเกษตรกรจริงๆตอนนี้เนี่ยมากกว่า สี่สิบห้า ไปแล้วนะครับหมายถึงว่ามีแต่คนแก่พูดง่ายๆยังทำการเกษตรอยู่คนรุ่นใหม่ น้อยมากที่จะยังอาชีพที่ยังคงทำอาชีพการเกษตรคือส่วนใหญ่พอเรียนจบนะครับมัธยมหรือว่าสายวิชาชีพหรือมหาลัยก็จะมาหาทำงานทำในเมืองซะหมดแล้ว นะครับจะมีส่วนน้อยที่กลับไปทำภาคการเกษตรจริงๆนะครับนั้นคนที่มีอายุที่อยู่ในภาคการเกษตรจะมีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่ยังรักอาชีพการเกษตร
แล้วถ้าวันหนึ่งคนเหล่านี้แก่ตายหมดแล้วล่ะ เราจะทำยังไง ในเมื่อระดับท้องถิ่นก็ยังไม่มีนโยบายส่งเสริม ระดับประเทศก็หวังพึ่งหน่วยงานรัฐไม่ได้ ระดับโลกก็ยังโดนมหาอำนาจเอาเปรียบอีก เศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นเพียงความฝันหรือเปล่า ทางออกของปัญหานี้คืออะไร เราจะช่วยกันทำอะไรได้บ้าง ติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ